สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับช่องพอเพียงพาเที่ยวพอดีพาแอววันนี้เราอยู่กันสวนทุเรียนครับอยู่ในสวนทุเรียนกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนต้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นลูกแรกของสวนนะครับตอนนี้ลูกก็กำลังโตเลยทีเดียวน่าจะประมาณสักสอง สองกิโลกว่าๆแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะได้กินกินแล้วล่ะนะครับ เดือนหน้าสำหรับลูกแรกของสวน ก็ตอนนี้ก็ประคับประคองมันอยู่นะครับ ประคับประคองลูกนี้นะครับมันก็ติดกับกิ่ง ภูไม่ขยายหรืออะไร ก็เป็นลูกแรกนะครับ ตอนนี้ก็ช่วยรัดมันอยู่ ยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับ บอกเลยนะว่าลูกแรกโอ้ย แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งครับอันนี้ลูกเล็กครับ น่าจะนู่นแหละ อันนี้ก็ ไม่สวยครับเป็นตุดลิงแต่ว่า แต่แต่ก็จะเอาให้มัน มันอันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน ได้ลองชิมกันก่อนเนาะเพราะต้นมันมีแค่สี่ห้าลูกเอง นี่ต้นนี้มีอยู่ห้าลูกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูก เป็นปีแรกที่ออกนะครับของสวนเรา นี่เจอ ช่วงใบ ใบ เขาเรียกว่าใบเพสลาดช่วงนั้นเจอพวก เขาเรียกว่า ตัวแมลงค่อมทองครับมากิน ตอนนี้ก็หายแต่ต้นนู้นโอ้โหต้นนู้นฝั่งนู้นต้น ใบร่วงและแตกใบอ่อนเดี๋ยวต้องดูว่าจะแตกใบ มาได้เยอะไหมเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง นะครับวันก่อนก็มาตัดหญ้าโซนนี้ นี่ครับก็คือร่วงหมดแล้วแตกใบอ่อนนะครับ กลัวจริงๆคือแตกใบอ่อนแล้วมันตายครับ เป็นเชื้อรานะครับดู เชื้อรา เชื้อรานะฮะเดี๋ยวต้องคาดโคนแล้วก็ นี่กิ่งแห้งเชื้อราทั้งนั้นเลย ราสีชมพู บวกกับไฟท็อปทาร่า ต้นนี้ก็ เดี๋ยวต้องดูครับ ปลายยอดแห้งหมดเลย อืม นะ เดี๋ยวเอา ยาเชื้อรามาช่วยพ่นหน่อย นี่ก็เป็นลูกแรกของสวนนะครับ ที่ติดอยู่ประมาณสิบกว่าต้น แต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าหกต้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเอา เอา ฟางมัด ฝั่งนี้ก็มี นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโดยประมาณ ตอนนี้เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดนะครับ ต้นนี้เยอะหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสาม ลูกครับ มาดูต้นนี้บ้าง น่าจะกินเดือนมิถุนากันหมดนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ นับใหม่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้โหลหนึ่งพอดีเลย สิบสอง สิบสอง ต้นนี้ออกดอกเยอะแต่ร่วงหมดนะครับ ต้นนี้มีสามลูกครับ เนี่ยฮะ สามลูก ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็สามสี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูต่อไป สี่ลูกครับ ต้นนี้ ร่วงไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต้นนี้เยอะ สิบสี่ลูก เดี๋ยวต้อง พอ ลูกนั้นร่วง ลูกนั้นร่วง สิบสี่ลูกนะครับ ก็กิ่งละสองลูก กิ่งนั้นมัดไว้ละ เดี๋ยวข้างล่างช่วยมัดสองลูก สิบสองลูก สิบสอง บวกสี่ เป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า นี่อีกสิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบสาม ต้นนี้อีกลูก สามสิบสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สอง สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ลูก ห้าสิบหก ตรงนู้น น่าจะได้ประมาณ ห้าสิบกว่าลูกนี่แหละนะครับ ตรงบริเวณสวนทุเรียนของเราตรงนี้ เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมาชมสวนกันแล้ว เดี๋ยวก็ ปีหน้าน่าจะออก ออกสัก สิบกว่าต้น สิบยี่สิบต้นได้อยู่เนาะ ปีนี้ลองก่อน โอเคลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ